สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก WitchAimTarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องของแม่มดนะคะ จะใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตก ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แม่มดจะทำคลิปขึ้นมานะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวม เป็นพลังงานแบบทั่วไปนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ แม่มดติดภารกิจในการสอบนะคะ แม่มดก็จะขอทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็จะอ่านเฉพาะในฝั่งของตัวเขาเท่านั้นนะคะ วันนี้แม่มดมาส่งคลิปนะคะ เป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดจะเปิดเฉพาะในฝั่งของตัวเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานที่ตัวเขามีกับชาวลัคนาราศีพฤษภกันค่ะ Three of Pentacles นะคะ Page of Swords ค่ะ The World ค่ะ Page of Pentacles นะคะ Eight of Wands ค่ะ มีไพ่สไลด์ลงมานะคะ Five of Cups ค่ะ Ace of Pentacles นะคะ King of Cups The Star Nine of Pentacles ค่ะ พลังงานนะคะในฝั่งของตัวเขาไพ่ในตำแหน่งแรกได้ Three of Pentacles นะคะ แม่มดมองว่าคุณและเขารู้จักกันจากการทำงานนะคะ มีเรื่องงานที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้มาพบและเจอกันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือเป็นหุ้นส่วนกันนะคะ มีการติดต่อเจรจานะคะ หรือมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เรื่องงานจะเป็นส่วนที่เชื่อมโยงทำให้คุณและเขาได้รู้จักกันนะคะ แล้วก็มันมี Page of Swords เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขานะคะ อยากที่จะพูดคุยกับตัวคุณแบบเปิดใจนะคะ อยากจะเคลียร์ความรู้สึกกันนะคะ มันเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ ที่ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เขารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องคุยและเคลียร์ให้ชัดเจนนะคะ ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ ง่ายๆ สบายๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ควบคุมอะไร หรือเป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์มากนักนะคะ เหมือนกับว่าเขาปล่อยให้เรื่องราวมันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เป็นไปในรูปแบบที่มันควรจะเป็นนะคะ หรือความรักในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะเป็นความรักที่ไม่แน่ใจนะคะ ว่ารู้สึกยังไงต่อกัน เพราะว่าการแสดงออกบางครั้งนะคะ เขาอาจจะแสดงออกกับตัวคุณแบบทีเล่นทีจริงนะคะ เพราะไม่ต้องการให้คุณรู้นะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับตัวคุณกันแน่ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยทำอะไรผิดพลาดไปกับตัวคุณนะคะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เขาอยากขอโอกาสแก้ตัวกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายนะคะ เป็นคนที่เคยแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ในธาตุน้ำก็เป็นได้นะคะ มีนกรกฎพิจิกอายุมากกว่าคุณ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ เป็นคนที่เข้าใจในตัวตนของตัวคุณเป็นอย่างดีนะคะ เวลาที่คุณพูดหรือคุยกับเขานะคะ คุณจะสามารถแสดงความรู้สึกนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองเป็นอย่างมาก เขาจะ support คุณในเรื่องของความรู้สึกได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ห่างๆหายๆจากกันไปนะคะ เพราะว่าเขายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ใช้เวลานี้นะคะ ไปกับการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตัวเขาเองอาจจะทำงานที่จะต้องเดินทางไปติดต่องานกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรืออาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดก็เป็นได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนกับว่าสถานะมันยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ มันเป็นสถานะที่รู้สึกดีต่อกันนะคะ คุยกันแต่ยังไม่ได้ไปถึงขั้นตกลงเป็นแฟนกันหรือคบกันแบบจริงจังนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีฐานะการเงินแล้วก็อาชีพการงานที่ดีนะคะ แล้วก็มองว่าคุณนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า มีอิสระในชีวิต แล้วก็มีอิสระในการใช้เงินนะคะ พูดง่ายๆว่าเขารู้สึกว่าคุณนะคะ สามารถที่จะเติมเต็มทุกอย่างได้โดยที่ไม่ต้องมีเขานะคะ สถานะความสัมพันธ์ของพวกคุณมันอาจจะเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือมันอาจจะเป็นสถานะที่พัวพันในลักษณะของรักสามเศร้าก็เป็นได้นะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากไพ่นะคะ ทีนี้จะขอเปิด Love Message Oracle นะคะ เพื่อดูข้อความรักที่เขาอยากบอกถึงตัวคุณนะคะ I have something to apologize to you ฉันมีบางอย่างที่จะขอโทษคุณ ตรงกับ Five of Cups ใบนี้นะคะ แล้วก็ไพ่สองใบนี้ก็ตรงกับราศีเมษที่แม่มดอัดเมื่อสักครู่นะคะ I love you more than you realize ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้ นี่คือประโยคบอกรักของเขานะคะ The more I know you, the more I want to be with you. Online relationship is killing me. ยิ่งรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ออนไลน์ มันกำลังฆ่าฉันอยู่ I came from a broken home. I'm sorry, but I wish I could treat you better. ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ฉันขอโทษ ฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ ใบสุดท้ายนะคะ The saddest thing I ever done is walking away while still loving you. สิ่งที่เศร้าที่สุดที่ฉันเคยทำคือการเดินจากคุณไป ทั้งๆที่ยังรักคุณอยู่ นี่คือข้อความรักใบสุดท้ายนะคะ ที่เขาอยากบอกกับตัวคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนนะคะ หรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดี แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานนะคะ เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ถ้าหากฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปนี้ไปใส่ใจนะคะ เพราะแม่มดมักจะย้ำอยู่เสมอนะคะ ว่านี่มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มันเป็นพลังงานโดยทั่วไปนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับพลังงานของตัวคุณก็เป็นได้นะคะ แม่มดไม่ได้เปิดไพ่เอาไว้นะคะ แม่มดเปิดแล้วก็อ่านไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณและแม่มดจะเห็นไพ่พร้อมกันนะคะ ถ้าพลังงานมันไม่ใช่นะคะ ก็อย่าเก็บเอาไปใส่ใจ อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ แม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ ผู้ติดตามเก่า คนที่เคยติดตามแม่มด คนที่เคย Subscribe ให้แม่มดแล้วนะคะ แม่มดขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ ทุกการรับชมรวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่ส่งถึงกันอยู่เสมอนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ